ตามนะครับมิวอัญชลีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าน้องกินนมได้หรือยังเฮียเฮีย ตา เผื่อแจมไหม เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ เผื่อแจมไหม ดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
มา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 เอาไปตู้ห้าก่อนเอาตู้ห้าก่อน
มาดูน้องกินนมครับผม
เดินเดินเอ็น
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วตุ้งพอแล้วเออโอเคพอตุ้ง
เราข้าเรา
ควานเย้มควานเย้มจะทำอะไรครับนี่ควานเย้ม
มีหมอนนะครับ
อ๋อมีหมอนควานเย้มบอกว่ามีหมอนนะครับไม่ไม่สิครับ
หมอน หมอนข้าง น้ำมันตีเรือลอง
เดี๋ยวเรามาลุ้นน้องกินนมกันนะครับ
เราเบียร์ช่วยนะด้วยน้อยอยู่นะตัวนี้
น้องปาน น้องปาน นี่ครับปานของน้องนะครับ
มักเราลื่นลื่นหน่อยฟังมาเลยว่ามักเราลื่น
โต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  โตโตโตลาลา
เออ
น้องปาน
เออ
ดูมือครับดูมือ
เฮ้ย
ชื่อเลยกันเร็วเลยแต่ก็ชื่อชื่อเดี๋ยวเลยทอบเพื่อนเงียบเออ
เฮ้ย เฮ้ย
มัมเฮ้ยปะเนาะ
เป็นละ ไอ้ละเรียน โอ้ยไม่ เราลื่น
หานมแล้วนะแม่แม่เสียบเริ่มหานมแล้ว
ลื่นมาให้เลย
ครับ
เอาแล้ว
นมแม่ก็ใหญ่นะครับนี่นมแม่นะ
เอาเลยต่อไปอยู่เลยเอ๊ะ ไปยิงโบ
เราจะตัวทางยิงให้สอดจะเลยสปอร์ตยิงให้สอดยิง แองงอมาส่งนะ
ไอ้มังเกอร์นะเยอะ
เออกี่เพื่อตัวยิงแล้วพี่
เฮ้ย
ไปดู
เฮ้ยเฮ้ย
ตาตามตัวยิง
เอ็นเต้นนะต้องมาเจ็ดอยู่
เออตัวตัวตัวชิมมันกินเบี้ยสอดยิงเออมองเลย
ตามติดเลยนะครับเนี่ย
ลองเลยต้อง
ไม่
แม่ เอฟ ซี ตามติดเลยนะครับนี่
ได้ได้
เอาอี
ไม่จะเล่าเรื่องส่งเราก็กินตอนนี้เลย
ก็น้องก็กินได้หลายคำแล้วนะครับ
จะเล่าให้
บีบมาใส่ปากน้องนะครับผม
เอาเราจูจี้เอาไปเกี่ยวเกี่ยวเรา
มีวันชลีหน้าตาจะซนหน้าดู
ลงมาเลยเลย
เดี๋ยวเราจะรับขวัญด้วยนะครับผมจากคุณทัศนีนะครับผมที่ฝากคะแนนมารับขวัญน้องนะครับผม ห้าร้อยคะแนนนะครับผมจากคุณทัศนีนะครับผม สงสัยน้องจะยังไม่หิวนะครับผม
ไอ้บางครั้งก็เยอะละ
คุณทัศนี ทัศพรนะครับผมคุณทัศพรนะครับผม มาแน่เอามือมาทัศพรบ่ ทัศพรใช่ไหมเออจากคุณทัศพรนะครับผม ที่รับขวัญน้องนะครับผมเดี๋ยวเราค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผูกผูกรับขวัญนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เราสอนที่คิว
ค่ะ
ตะกี้
ทัศพร
ตะกี้นี่แจ้ง
ยกขาเลยยกขา ยกขาเลย
คุณดานะครับผมแข็งแรงจ้าสาวน้อยนะครับผมอ่าเรามาลุ้นครับ
เออ เยี่ยมเลยยมาม ได้ได้ได้พอพอแล้ว
เบียด
เดี๋ยวเรามาลุ้นครับ
จะไปไอ้ต่อจะไปต่อสนุ่มมั้ยพ่อ
เออเดี๋ยว
ได้น้ำได้น้ำ
อ้าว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 
เบียดซะแล้วเพื่อจะไว้
ได้น้ำมันจะก็ข้างเลยก็ข้างเลย
กินนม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 โอ้น้ำนม
เลยเลย
เลยก็ข้างเลย
น้ำน้ำนม
เลยเลยเลย
กันเลยตามตามก่อนพ่อ
กินนมกินนมกินนม
เออ
เลยเลยอยู่
กินนมกินนมนาแซมนี่มันเลยนาแซม เอากินแล้วครับผมกินเรียบร้อยแล้ว
เอา พอแล้ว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 
กินแล้วครับแม่แม่จีครับกินแล้วนะครับนี
อย่าถักข้างไอ้ไอ้ไอ้บ๊อบ
่
แล้วก็พอพอ
มัน ถัก
กินแล้วได้แล้วคำหนึ่งนะครับผม
ข้าง ยับยับนี่เนี่ยยับนี่เนี่ย
พอพอแล้วพอ ดัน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 
เด็บ ไอ้แม่
อ้าว
ปากว่าเตี้ยอยู่ปอดอาซาดิ
ไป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 
ตามไอ้ตรง
เย้เราลื่นหน่อย เราลื่นหน่อย
เสียเพื่อไงเนาะ เสียเพื่อไงเนาะ
เราลื่นหน่อย
มาติดเลยเนาะ
บอลข้างจะหลุดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมองข้างเนาะ เอาเลยยกมองข้างไอ้นี่ยก
เอามองข้างอย่าให้เอียงสิ
มันจะหลุดแล้ว มันเอียงไงมัน
นา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
นาแซมนอนเลยให้เขาเหยียบนา
เดี๋ยวมันลงบอล
โอ้ยตายเลยครับโอ้ย
แซมขึ้น ให้นาให้นาแซม
เดี๋ยวเดี๋ยวมองข้างลงมัน
เยี่ยม
นอนเลย เดี๋ยวให้น้องเหยียบนาแซมขึ้นเลย
มันนี่เราเหยียบมัน เหยียบมันนี่ก่อนเออเหยียบเออจะปีนเลย
เยี่ยมจริงครับ เยี่ยมมาก เยี่ยมจริงนะครับเลย
มาชอบเบียร์ซ้อนเนื้อ
แล้วใจเย็น
เดี๋ยวรอครับรอนะครับ
ใจเย็น
รอ
อาเต้นไกลครับพี่เอฟซีเร็ว
<laughs>
สวยสวย
ต่อต่อต่อ
รอกินแล้วเนี่ย
เบียร์มวยเลยเบียร์มวยเลย
ต่อ
ถ้าติดปลาต้องถ้าติดปลาต้องเซอร์
ต่อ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 
เออบิดบิดปลาต้องเซอร์โบ
เราเราเลยเนาะ
ข้างไอ้ปลาเซอร์ข้างไอ้
เราเลยเนาะ
เออไอ้อ่ะ
อาปตานะ
บีบีดะเนี่ยบีดะไม่ไม่
เราเราเลยเนาะ เออไอ้ผมแล้วเลย
น้ำเปียกมุ่งเลยเนาะ ผมลึก
เออกี่บีบบีบเนี่ยจะจะถ้าเนี่ยบีบเออ
สวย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 
พอแล้วพอแล้วพอพอพอไอ้เต้เราไอ้เต้เรา ติดมือเขาเนาะ
ลุ้นจนครับ
เขาเอามือมาค้างไว้เว้ย เดี๋ยวเอามือมาค้างไว้มันติดมือ
ลุ้น
เอาไหมลูกเอาไหม
น่าตัดก่อนนะตัดก่อน
คุณแม่นี่ยอมรับแม่เชื่องมากเลยนะครับแม่แม่ซีครับ
อย่าเข้ากลางด้วยอย่าเข้ากลางเบียร์ไว้เบียร์ไว้
เอ้ยไปเราเลย
คุณแม่เชื่องมากเลย
สายปาน
ไป
สายปานกินดูสายปาน
ไอ้ jatuh macam tahu jatuh lah lah.
เดี๋ยวเราผมนี่ก็ไปเปิด
เฮ้ย
ยกมือลูกยกมือหน่อย
เอาบอลข้างไหมไงบอลข้าง
คุณแม่นมใหญ่อยู่แล้วนะมีน้ำนมเยอะนะครับผม
อ่ะสลิกบอลข้างสลิก
นี่ก็ก็ไปเลยนี่นี่ไอ้เต้เลย
เดี๋ยวทำหมอนข้างดีๆอ่ะทำหมอนข้างดีๆ
แม่ยิงเราไหม
เดี๋ยวเอาก่อนเอามังข้างเอาไปก่อน
หมอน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 
เออมังข้างเออเออ คนน้องก่อนเดี๋ยวเอ็นมังข้างก่อน
เดี๋ยวทำหมอนให้น้องดีๆครับ
มังข้างเย็บมึงมึงนั่นนุ่นนั่นนะมังข้างเตี้ยเตี้ยจอดเอง
นุ่นแล้ว
เออปล่อยให้กีฬาด้วยเลยอยู่ เรื่อยเออแบบก็ได้
มาแล้วฮะ
จังหวะเอง
รับแล้วใช่ไหมครับผม
นุ่นเอง เออปั๊บเตี้ยปั๊บ
แม่ก็รับลูกนะครับผมแม่ครับนี่ก็ให้เขากินนมนะครับ
นั่นเอออะไรซอยซอยเตี้ยเลยเลยยิงยิงยิง
โอ้ไม่ดิ
เยอะนะสลิก
ลุ้นด้วยกันนะครับ
เอาในหุ่นดิ เดี๋ยวว่ามาเออบ้านเลยว่า
อะไร
สลิกจบยังไง
แบบแบบแบบ
ยิงอ่ะยิงอ่ะเอ้ยยิง
เอาไปเลย
ลุ้นน้องกินนมนะครับผม
ขึ้นมาแล้วเมื่อยเมื่อย
เออพอเออเยี่ยมปั๊บเถอะจะทิ้งเนาะ
ลุ้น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 โอ้
นี่มานี่ลูก
สวยลูกสวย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 
เต้นก็ปั๊บ
อันนี้ลูกเออ
เออเต้นก็ปั๊บ
เดี๋ยวมันยังมันยังยืนไม่เข้าที่
เหยียบกันเลยเดี๋ยวไปไหมไหมไปบานะ
สายปานอยู่เลย
เดี๋ยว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 
สายปานอยู่ไหน
เออดังเนาะ
สายปานไม่รู้ไปไหน
แข็งแรงนะครับผมแข็งแรงมากเลยนะครับ
เปียดลอยท่าน
เรื่องไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหิวใช่
คุณแม่ก็นิ่งแล้วนะครับ
เราหิวมาเดี๋ยวเราหิวข้างเลย
อ่ะควานต้าเข้ามาแล้วครับควานต้าครับเอ้ย
ได้ได้
ตากลางอยู่ไง เตี้ยเตี้ย
กินแล้วกินแล้วโอ้ยเยี่ยมแล้ว
เฮ้ยไหน
เดี๋ยวปลาปลา
นะครับ
ชาจูชาจี้กูได้นี่
ปลา ปลาปลานะก็ปลาเนี่ย
บักกอบักกอบักกอ
ปลาปลาต้อนะ
อาตีนไก่แล้วนี่ตีนไก่
เออกับปลาตอกับปลาตอ
ตีนไก่โอ้นาแซมก็จะเอาตีนไก่อย่างเดียวครับนี่
นี่ตีนไก่นี่ตีนไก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 ่
เดี๋ยวไปปลาหน่อยเดี๋ยว
นาแซมก็จะเล่นตีนไก่อย่างเดียวเลยนะครับนี่
ใจเย็นใจเย็น
เออไปเราลื่นคือมั้งคือไปแล้วไปเราลื่นคือ
บิ๊กตึงท่ามุนนี่บิ๊กตึงท่ามุนนี่ เดี๋ยวมาเอหรอ
คือเราลื่นยังเออเบอร์เราลื่นก็จีแล้วปั๊บเบอร์
ปึ๊บ นี่ยัดเข้าทิศนะครับ
เดี๋ยวเราลื่นคือยัง
น้องก็กินได้หลายคำแล้วนะครับ
อาเตียนำเติม
ไม่จะยัดเข้าแบบนี้ครับนี่
เมื่อกี้ก็กินได้
มันถึงนะ
มาถึง
ช่วงนี้ก็น้องก็จะกินแบบกระปิดกระปลอยหน่อยนะครับ
เราลื่นคือยัง อย่าไปยัง
รู้เรื่องมือไอ้คิดฟังมัน
ตีนไก่ไหมตีนไก่
นาแซมจะเล่นตีนไก่อย่างเดียวเลยนะครับ
นี่ก็ได้เลยตีนไก่ ไอ้เลย
ทำไง ปล่อยปล่อยเนี่ยปล่อยเนี่ย เดี๋ยวดูสลิงมันทำง่ายหรอเดี๋ยว
ไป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 
ฮะ
พักยงพักยงพักยง
ไอ้ ดูหนังสลิงอยู่นะ
เออน้องก็กินได้หลายคำแล้ว
เยอะตัวเพื่อนเนี่ย
สลิง
ให้น้องพักก่อนนะครับ คุณแม่ก็นิ่งมากเลยนะครับนี่คุณแม่นี่
อี
ขนขนห่วงมันขนห่วงมัน
ฮะ ท่านท่านลายสุดยัง พี่เป๊ปซี่อยู่บ้านก็ปอกหลุดด้วยนะ
ใส่ครีมยังกิน
แน่เลยเลยเลยลงลงลงเลย
ใส่หน้าหน้าลายสุดยัง
เราพูดกัน
ฮะ
แน่แน่
เราพูดกัน
ดีแล้วมันกระจายตกอยู่บนหรอ
ยี่แซมยี่แซมก็กระเจียวนะสัตว์ละวายไหม
มาเลยครับ
เดี๋ยวเราจะ
เอทับตะลุนเลยครับ
มาเลยครับโอเค
จาก จากคุณหมอ จากคุณแม่ ทัศพร อ่ะไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สัตว์เลย
เอาแม่เจ๊งเอามาสักก่อนนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวสัตว์ละวายอยู่
อ่า
จากคุณแม่ทัศพรนะครับผมรับขวัญน้องนะครับผม
คุณแม่เอฟซีนะครับผมมา
อ่าให้แม่เป๊ปซี่นะครับ
ไม่นะพี่เลยวะ
อ่านี่ครับขอบคุณนะครับผม
ไม่นะพี่เลยวะ
นะครับนะครับดาวไว้ครับ ซี่นะครับนะครับนะครับ
ตา
ขอบคุณครับผม
ตาสัตว์ละครเลย
นิสัยดีๆนะครับอย่าเกเรเนาะ
อายกมือขึ้นหน่อยขอบคุณครับ
มีโบด้วยมีโบด้วย
มีโบด้วยโอ้มีโบด้วยโบสวยๆนะ
เอ อมีโบ
เรียบร้อยแล้วนะครับผม
มีโบชื่นใจชื่นใจโอ้
<laughs>
มายืนมายืน ไม่ไหมมือหักกล้วยกับท่าอยู่
น้องแข็งแรงแล้วนะครับผม
น้องดีใจครับน้องดีใจครับ
โอ้ โวยวายครับมีโวยวาย
มากเลยนะครับเดิน
เออมีโวยวาย
ทองไม่ได้เลยนะครับตอนนี้นะครับเนี่ยแข็งแรงจริงๆครับ มีโบให้น้องด้วยนะเออเป็นขวัญกำลังใจให้น้องนะครับเกิดใหม่นะครับ เป็นวันดีนะครับ บอกว่าวันนี้เป็นวันดีนะครับ ฝากด้วยนะครับข้าวปลาบอกหวานนะครับ เอ๊ะเลขสามสองนี่ทำไมไม่ออกจากหน้าจอสักทีเลยนะครับนี่แม่ ก็ลุ้นๆกันดูนะครับ
เพิ่งมาครับควานขวัญคุณอุทัยนะครับผม
ก็
เป็นผู้ชะผู้หญิงนะครับผม
เมนเข้ามาเลยนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ
คุณอุทัยนะครับ
แคละแคละเงียเจอกระเป๋าเลยแคละ เงียเจอกระเป๋าเลยแคละ
นะครับมานะครับมาเยี่ยมชมนะครับเยี่ยมชมน้องนะครับ ความสมบูรณ์นะครับ น้องพวกกี้ของเรายัง
มาเลยมันเตี้ยเนี่ย ไอ้พี่น่าเรื่อง เออ อืมเพื่อหรือมักเนี่ยเซ็กเลยโดนมึงมาได้
อืม
ไอ้ควายก็แม่แล้วก็ เฮ้ย เฮ้ยเว้ย ยิงไอ้แม่
ยังงงกับโลกใบใหญ่นะครับ ลุยต่อนะครับผม สุขภาพแข็งแรงจ้าตัวเล็กขอบคุณครับสาวน้อยน่ารักมากค่ะขอบคุณนะครับ คุณไทยนะครับ โบราณน่ารักนะครับผมสุภาพนะผมนาขันเดี๋ยวฝากรับขวัญห้าร้อยคะแนนเดี๋ยวโอนแจ้งทางไลน์นาขันนะคะ คุณสุภาพนะครับผมอีกห้าร้อยคะแนนนะครับผม นันทาคลอดตอนกี่โมงคะ นี่แซมนี่แซมสนิโมงวะดึงหนอ เก้าโมงเก้า เก้าโมงสามสิบ ครับผม ไพวัน เก้าโมงสามสิบหกคลอดเก้าโมงสามสิบหกครับผมเก้าโมงสามสิบหกนะครับแม่เจี๊ยบ จ้างของนาแซมเหรอคะนาขันไม่ใช่นะครับผมเป็น เป็นญาติแถวหมู่บ้านศาลานะครับผม สุขสันต์วันเกิดสาวน้อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอีกทีครับผม เราไปให้แม่แม่เกรงไปกับน้องอีกทีครับ
เอาเมื่อบีบดักต่อหรอเมื่อ
มาเน่
ดักต่อเบียร์สั่งเบียร์สั่ง เบียร์เลย เบียร์เรียบร้อย พอพออย่าความเลยอย่าความลอยเลยไอ้ที่เลยอย่าความลอยเลยอย่าความลอยเลยเอออย่าความลอยเลยเบียร์สั่งเลยไอ้สั่งเลยสั่งเลย
น้องมีชื่ออย่างยังนะครับผม
อย่าความอย่าความลอยเลยอย่าความลอยเลย
เอ๊ะคือไงคือดันมุดนุ่มนุ่มไม่รู้
ไอ้อยากดูไงพี่กันเนี่ย
เรียบเลยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
อยากความลอยเลยบีบ
กินได้ยัง
เกือบเกือบเกือบเอาเข้าแล้วครับ
ที่บีบดาเพิ่มเออ บีบดาที่บีบดา
เดี๋ยวเดี๋ยว อยากดูอยากอยากกรอบค้างไงอยากกรอบค้างไงกรอบค้างไงไง
ก็ไปกันได้ไป
เต็ม
เ
ถ่ายด้วย
คุณชูพอแล้วอย่าดันเยอะพอแล้ว
ก่งนะครับผมขอให้เลี้ยงง่ายๆนะครับผม
เออ
ถ่ายด้วยจีเปล่า
แข็งแรงครับคุณสาวน้อยนะครับผม
เดี๋ยวข้าวได้เยอะไอ้เนื้อซูนอ่ะเออเออนั่นเนี่ยแต่นี้แต่กันไอ้โด
พังน้อยเกิดวันที่สิบสามใช่ครับผมน้องแข็งแรงดีจ้าใช่ครับผม
เออไม่เปลี่ยน เท้าคือไหม
Kakak kau ni, kakak kau ni.
อาจารย์ดึงจุ๊บ
Ah, cukup lah ni.
อาจารย์ดึงจุ๊บมาได้
Dia kakak kau
อาจารย์ต้องดูจับจับจับเออหน่อยอาจารย์นิ้วเท่เลยอาจารย์ไงเฮียจับจับจับเลย
จบแล้วตู้ปุ๊บจุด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 
เดี๋ยวจะปล่อยเลยปล่อยเดี๋ยวฟังเลยปล่อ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 ยต้องปล่อยปล่อยต้องเออ
Saya tak boleh.
เออ แล้วพอแล้ว
เออเออเออ
ตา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 
ไอ้ไปทันหิว
มันมากอบกลางไอ้
เอออย่าป้อนไปอย่าป้อนไปป้อนไปดูขึ้นนะ
ไอ้ไปทันหิว
ดูก็ลุง
มาแล้ว
คันนึงเลย
ว่าทันแกง
ดันด้วยดันด้วย
เอาแม่มาเกรงอีกครับผมได้หรือยังเนาะ อ้าวอ้าวอ้าวจะมาทักทายแล้ว
เราเตะเราเราเราเตะ สั่งไว้ ไม่อยากคือสอดที่ให้น้อง คือที่ไงเปิดต้องกินเออเออ กูไปนู่น
เอ๊ะเตี้ยก็ต่อยปะบัวต่อยเพิ่ม
น้องก็ยังงงกับโลกอยู่นะครับผมยังยังงงงอยู่
กันตามมองเลย
แอบตะดิกตอกอ่ะ
ก็ยังงงนิดๆนะครับ
ไอ้เครื่องนี้
อ้าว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 จะมาทักทายแม่แล้ว
ดีก็
เก็บไว้ไว้
ปากกากันเราพิษตัวจับ
แต่ก็จะได้ไปคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เราอยากทิ้งพี่วะ อยากเคยขึ้น
เวลาเป็นความเตะด้วย
น้องยังงงนะครับแม่แม่ตีครับ โอ้โอ้น้องมีโมโห
เอ๊ะคิดไม่พาคิดนะเรา
น้องมีโมโหน้องมีโมโห
คิดนะเราตอนเรา
อ่ะ อาจารย์นี่จากคุณแม่สุภาพนะครับผมเดี๋ยวแม่แม่จินดาจะรับขวัญให้อีกห้าร้อยนะครับผม นี่ครับผมคุณแม่สุภาพนะครับผม ห้าร้อย ขอบคุณคุณแม่สุภาพนะครับ รับขวัญให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับผม
รับบาทก็เสียกันเร็ว
แม่สุภาพนะ เรียบร้อยแล้วนะครับคุณแม่สุภาพครับ รับขวัญให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ <laughs> คือไม่ค่อยหิวนะครับดูจากอาการนะครับ เพราะว่าน้องก็กินได้หลายคำแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งเพิ่งเอาเข้ากิน น่ารักมากเจ้าตัวน้อยนะครับผมน้องมีซ้อน ดูสาวน้อยนะครับน้าแซมไปเกาะขาอยู่นั่นแหละ ช่วยดันหนูหน่อยสิ นมแม่ไม่อยู่เฉยเลยเนี่ย <laughs> ขยับ เต้กวินนะครับผม หญิงหรือชายครับเพิ่งเข้ามาผู้หญิงนะครับผม ผู้หญิงนะครับ คุณเบนนะครับผมขอให้ปลอดภัยในเดินเติบโตสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณนะครับผม ใช่ครับผู้หญิงนะครับผม สูงแปดสิบห้า
นะครับ วัดเพื่อเป็นรายละเอียด
เมตรหนึ่งพอดีครับนี่ หนึ่งเมตร ครับ
ความยาวตัวหนึ่งเมตร
แล้วก็อะไรอีก ระบบ
รอบอกนะครับตัวรอบอก
วัดหางด้วยวัดหางด้วย
ตัดชุบไปหน่อย มาไหม เออเวลาต้องเล่นตรงนี้งาน
ให้งานไม่ว่าง
เมตรยี่สิบครับ
รอบอกเมตรยี่สิบ
รอบตัวนั้น
บอก
เจ๊กด้านโมเนี่ย รอบอกเลยแค่ยี่สิบ มันตัวเป็นใช่กู
น้องในบ้านในแบบเบียร์แบบหน้าเลย
ช้างใครครับหน้าขันนี่ครับเจ้าของนะ
มีหน้าโลกหน้าไอ้ไปเอาไหน
คนนี้ครับคือเจ้าของนะผมหน้าเตงครับหน้าเตง ลุ้น ของควานออตต่ออ๋อของควานออตต่อนะครับผมมีหลายเชือกนะครับแม่แม่สีครับที่จะคลอดนะครับผม ตกลงเขาตั้งชื่อยังไงยังนะครับคุณเต้นะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะครับเดี๋ยวรอให้น้องแข็งแรงก่อนนะครับผม เวลาแม่มีของกินแม่จะไม่ดีไม่โยกแรง อันนี้ไม่ค่อยกินนะแม่ไม่กินกล้วยแล้วครับรอรอแค่เขาเรียกอะไรนะรังนะครับผมรังน้องยังไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวรังน้องออกแม่ก็จะกินปกตินะเล็บสิบแปดใช่ครับผม สูงแปดห้า ยาวร้อยอกร้อยยี่ใช่ครับคุณเต้นะครับ ดูแต่เขามีช่องหรือยังครับมีนะครับผม ทางสมหญิงนะครับผม ยินดีด้วยนะคะขอบคุณครับ โอเคนะครับผมแม่ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมจะกลับบ้านก่อนนะครับ ไปดูพี่เป๊ปซี่ครับพี่เป๊ปซี่โซ่ปอกหลุดนะครับผมเล่นกับพี่เบนซ์จนโซ่ปอกหลุดนะครับ เดี๋ยวไปใส่โซ่ปอกไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าเขาอยู่ใกล้กันนะครับผม พี่เป๊ปซี่จะ เวลาควานไม่อยู่ก็จะชอบแกล้งพี่เบนซ์นะครับผม ตอนนี้ก็ แม่ควาน แม่ของ ควานเบนซ์นะครับผมโทรมาบอกว่าพี่เป๊ปซี่โซ่ปอกหลุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะหยุดไลฟ์สดไว้ก่อนนะครับผม ลกบ่ใช่ลัง <laughs> เตกวินนะครับผมยัง ยังยัง ลกบ่ใช่ลัง <laughs> โอเคนะครับผมไม่ใช่ครับเดี๋ยวผมไปใส่ปอกพี่เป๊ปซี่ก่อนนะครับผม นาทีระทึก <laughs> พี่เป๊ปซี่ไม่ระทึกครับผม <coughs> ขอเสนอชื่อปานขวัญปานทิพย์ค่ะนะครับประภาประภาลินนะครับผมจ้านะครับผมโอเคนะครับแม่แม่ครับ ไปไปนะครับผมเต้กวินนะครับผม ขอบคุณนะขันขอบคุณเช่นกันครับผม สำหรับไลน์นี้ก็รักคิดถึงห่วงใยพ่อพ่อแม่สีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ ยาที่สักครี